ชาวเน็ตเข้ามาเตือน ป๊อกมากกี้ อย่าให้ท้ายลูกชายมากเกินไป ระวังจะเสียนิสัยค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แฟนคลับติดตามกันมากเลยทีเดียว สำหรับครอบครัวของนางเอกมากฝีมือ มากกี้ราศี และสามีหนุ่มอย่างป๊อกภัสสรกร ที่ตอนนี้ลูกสาวและลูกชายฝาแฝดอย่างมีก้าและมีย่า ก็กลายเป็นหนูน้อยขวัญใจแฟนคลับไปทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ ด้วยความน่ารักและความน่าเอ็นดูที่ครองหัวใจของแฟนๆไปได้เต็มๆ และใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้ จะเห็นได้ว่าพ่อป๊อกและแม่มากกี้ มักจะอัปเดตความน่ารักและกิจกรรมในแต่ละวันของลูกๆ ให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยเลยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดนี้เองที่พ่อป๊อกได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องมีก้ามีย่า ขณะที่เด็กๆกำลังแย่งของกันอยู่ค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าเด็กๆแย่งอะไรกัน daddy เห็นนะ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ เอ็นดูฝาแฝดทั้งคู่ล่ะค่ะ แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาเตือนพ่อป๊อกในเรื่องของการเลี้ยงลูก ประมาณว่าอย่านิ่งเฉยให้ลูกชายแย่งของลูกสาว โดยโพสต์นั้นบอกว่ามีก้าแย่งของมีย่าอีกแล้ว มีย่าถึงกับขมวดคิ้ว ถ้ามีย่าไม่ปล่อยมือไม่จบแน่ daddy เห็นแล้วไม่ห้ามลูกชาย ให้ท้ายกันเป็นประจำ มีก้าจะเสียนิสัยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นพ่อป๊อกและแม่มากกี้ก็ไม่ได้เข้ามาตอบแต่อย่างใดค่ะ